ไหนครับ มีคนมาสมัครงานเด้อ
ไหนอ่ะ
เซลล์เดี๋ยวไปตามจะเข้ารอจะเข้า
แปลว่าอะไรว่ารอจะเข้า
รอสักครู่
อ๋อเหรอ
มาผีมาผีมา
รอจะเข้า
มาเลยครับมามา
เดี๋ยวข้าวมาส่งนี่เหรอ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
มาจากไหนยังไงครับ
มาจากนนท์พี่
มาจากนนท์
พูดดังๆเด้อเออ
มาจากนนท์
นนทบุรี
อ๋อโอเคแล้วทำไมมาถึงที่นี่เลย
อืม
ก็ดูแล้วมีรถให้ขายเยอะ
มีรถได้
ครับ
หลากหลายครับ
ขายเยอะ
อ่าหลากหลาย
อืม
แล้วก็มุมที่ผมขายก็ประมาณนี้ด้วย ที่เราจะขายได้ที่มีลูกค้าอยู่ครับ
อ่า
อืมอ๋อมีลูกค้าติดมือมาด้วย
อ่า
มีมีค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
อ๋อโอเคแล้วนี่คือย้ายมาอยู่สระแก้วเหรอหรือว่ายังไงคนบ้านเดิมเป็นคนสระแก้ว
ใช่ครับ เป็นคนนนท์ครับ
คนเนาะคนนนทบุรีเลย
เป็นคนนนท์อ๋อแต่คือจะย้ายมานี่เลย
ใช่ครับ
อ่ะแล้ว
มาอยู่กับใครทีนี้
ก็ ก็อยู่ได้ครับ
อยู่คนเดียว
โอ้
อยู่คนเดียวมาหาเงิน
คือกะว่าถ้าเกิดมาที่นี่ผมรับก็คือจะมาอยู่ที่นี่เลย
ใช่ครับ
อ๋อก็
ก็มาหาเงินผมก็จริงมันก็มีรถเก่าด้วยนะ
อืม
อ่า
ที่จะให้พี่ซื้อถ้าพี่ตีอย่างเงี้ยผมก็เป็นเซลล์เก่า
ครับ
ก็มีพวกเซลล์อะส่งรถมาด้วย
อ่า อ่าอ๋อ
อืม
ก็คือมุมรถผมมีหมดเลย
อ่าโอเค
ก็จะมาจบกับพี่ก็พี่ก็เอารถเก่าไปด้วยเลย ผมก็
อ่า
ไอ้เงินเดือนผมไม่ได้ซีเรียสซีเรียสก็คุย
อ่า
อ่ะงั้น
กับเรื่องค่าคอมอย่างเดียว
งั้นไม่ต้องเราไม่ต้องจ่ายเงินเดือนก็ได้
ได้ผมไม่เอาเงินเดือน
นี่
โอ้ยเพิ่ง
ก็ได้
เออ
เจอของแท้วันนี้เลยอะ
เพราะเพราะ
ต้องอย่างนี้
เอ
เพราะว่าผมทำงานก็ไม่ได้อิงกับเงินเดือนอยู่แล้ว
อ
ใช่เพราะมัน
เออ
เพราะผมเป็นเซลล์ใช่ครับ
กินค่าคอม
ครับ
ใช่
เออ
เดี๋ยวผมจะเอาพี่เขาเป็นต้นแบบ
โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่จ่ายเงินเดือนให้แต่ให้ค่าให้ค่าคอมเยอะ
โอ้โห โอ้โห
ก็มีมีคนชอบแบบนี้
แต่
อืม
ผมทำมานานแล้ว
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
อ๋อโอเคนาน
สี่เจ็ด
ยี่สิบปีแล้วครับ
นาน
ยี่สิบปีอ๋อ
ได้
ครับ
อยู่วงการรถรถมือ
เป็นตั้งแต่ช่างซ่อมรถครับ
อ
อ๋อช่างก็เป็นด้วย
ืม
เป็นหมดทุกอย่างเลยรถยนต์
อืม
อ๋อโอเค
อืม
นะงั้นก็ คิดว่าจะพร้อมเมื่อไหร่ยังไงแบบไหน
ก็ถ้าพร้อมจริงเคลียร์ปัญหา ก็น่าจะสิบเจ็ดเริ่มงานได้
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อ๋อก็อาทิตย์หน้า
วันพุธเหรอ
ก็สิบเจ็ดสิบแปดก็ได้
อืม
อ่าโอเค
ก็อยู่ที่ ที่จะพิจารณา
ก็ถ้า ไม่คือถ้าเกิดมาวัดแบบเนี้ยอ่าผมก็ชอบเพราะว่าพี่เขาไม่ได้มาหวังแค่เงินเดือน
อืม ครับ
อ่ะถ้าเกิดพี่มาผมก็ไม่ได้เสียอะไรพี่ก็มาลองลุยเลย
อืม อืม
พี่ได้พี่ก็ได้พี่ไม่ได้พี่ก็กลับบ้านแค่นี้มีแค่สองแบบถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมคุยแบบตรงไปตรงมาเพราะพี่คุยผมตรง
เออ อ่า
อ่าเพราะบางบางคน
เพราะว่าผม
ชัดเจนดี
มาเพื่อหวังเงินเดือนแบบให้พอประทังชีวิตแต่พี่มาเพื่อแบบพี่จะเอาให้อยู่รอด
อืม อืม
ครับ
สู้ชีวิต
ใช่ประมาณนั้นเลยครับใช่
ถูกป่ะ
ใช่
ครับ
เออ
ไม่สนเงินเดือนสนค่าคอม
คือ ถ้าเกิดเป็นบางที่คือแบบอยู่ไกลกูต้องย้ายมาเหรอคือมันผมว่ามันไม่ได้สู้จริงอ่ะมันก็แบบแค่อยากจะมาเพื่อต่อชีวิต
เออ อืม
ครับ
เล็กๆน้อยๆไม่ได้ว่าจะเพิ่มความยั่งยืนอะไรให้กับชีวิต
ครับ
เนาะโอเคงั้นก็ตามนี้
ครับ
อาจารย์อาดาดูแล้ว
ดูแล้วครับ
เรียบร้อยอ่ะโอเครับตามนั้นครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ ติดต่อยอ add ไลน์ผมไว้นะครับโอเค
นะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวติดต่อไว้มาเมื่อไหร่ก็บอก
ครับ ครับ
นะอ่ะโอเคครับใครอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะเทิร์น นึกถึงพี่สระแก้วหรือใครอยากจะสมัครเป็นเซลล์
แม่นครับ มา พร้อมลุยมาเลย
พร้อมลุยมาเลยนะ
ครับผม
มาแบบงงๆแงะๆไม่เอานะเอาแบบเต็มๆเลยนะจัดไปครับสวัสดีครับ
ครับ